ดูน้ำตาลทำ น้ำตาลมันจะอย่างนี้เช้านี้ไม่ได้ออกนอกบ้าน เพราะว่า หนูดำมันอยู่หน้าบ้าน แล้วพอออกไปหนูดำก็จะกรี๊ดกราดเสียงดัง รำคาญไง รำคาญไง ก็เลยไม่ให้ออก เฉอะแฉะด้วยไม่ต้องออกหรอกลูก น้ำตาลน่ารักปะล่ะ น่ารักปะล่ะขณะนอนเล่นอยู่บ้านเนี่ยนอนเล่นอยู่บ้านเนี่ยเห็นไหมอะเห็นไหมอะ ลูกหมี ลูกหมีกิ๊ดนิ่งน่ารัก ดูสิดูสิ มันไม่ได้เอามือไปกอด มันจะเอามือไปกัด <laughs> เจ็บนะ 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 น่ารักนะตาลนะ ลูกหมี